สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มห้อยพระองค์เท่าฝ่ามือพร้อมร่ายมนต์ก่อนลุกไปจับใบดำใบแดงถือเป็นอีกหนึ่งสีสันในช่วงของการเกณฑ์ทหารกับวินาทีจับใบแดงใบดำที่เรียกได้ว่าลุ้นระทึกกันทุกปีใครมีของดีก็งัดกันมาหมดทั้งได้ผลไม่ได้ผลบ้างแต่แน่นอนเลยคือต้องเรียกเสียงฮือฮาทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดได้มีเสียงหัวเราะเข้ามาช่วยอย่างเช่นคลิปของผู้ใช้งาน TikTok บัญชีเรวัต24ได้โพสต์คลิปของหนุ่มรายหนึ่งที่มารอรุ้นจับใบแดงใบดำโดยสิ่งที่ทำให้เพื่อนและเจ้าหน้าที่ทหารต้องจ้องมองไปที่หนุ่มรายนี้นั้นคือการห้อยพระองค์ใหญ่ชนิดที่ว่างานนี้ต้องไม่ได้ใบดำกลับไปให้ช้ำใจแน่นอนเมื่อถึงนาทีระทึกต้องลุกไปจับพี่ๆทหารถึงกับแซวหนุ่มรายนี้ไม่ขาดปากว่าห้อยพระอะไรมาก่อนจะบอกว่าเป็นพระดีน่าจะจับได้ตามที่หวังงานนี้ก็ไม่รู้ว่าพระจะดีสมกับที่หลายคนคาดคิดหรือเปล่าเพราะผลออกมาว่าหนุ่มรายนี้จับได้ใบแดงเป็นทหารอากาศเล่นเอาสิ้นเสียงหนุ่มรายนี้เข่าแทบสุดเพราะอิทธิฤทธิ์พระที่ห้อยมาคงน้อยไปด้านชาวเน็ตต่างก็แซวหนุ่มรายนี้กันยกใหญ่อาทิเช่นเอาพระไปคืนวัดด้วยอีกท่านบอกว่าพระรอดคนจับไม่รอดอีกท่านบอกว่าพระสมเด็จเสร็จทุกรายฮ่าฮ่าฮ่าอีกท่านบอกว่าขนาดพระแท้ๆมาจับยังไม่รอดบอกเลยอีกท่านบอกว่าเขาเรียกว่าตัวใครตัวมันขนาดพระยังไม่ช่วยเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ